สิบนิ้วน้อมคำนับ ลงกราบกัน พี่น้องท่านที่รัก สมัครไม้ ทั่วทั้งถิ่นควานทอง พี่น้องไทย จงรวมใจสมานสมัคร สามัคคีถึงเวลารวมใจ ไทยทั้งชาติ ทายาทสืบสาย ในกรุงศรี เราคนไทยใจกล้า ทั่วธานี มาสามัคคีหันหน้า เราหากัน พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว ทรงลงหลักปักลัว ตัวถิ่นฐาน พระทรงเกรียงไกลกล้า วิชาชาญตั้งปฏิฐานปกปอง สนองไทย ปกเกล้า เราทั้งชาติประวัติศาสตร์ต้องจารึก มานึกไว้ สามัคคีอลัมเลิศเกิดจากใคร แม้นมีชัยทรงพระคุณ กรุณา เป็นขวานทองเล่มสุดท้ายที่ไทยวาง สิบสี่ครั้งรอดมาได้ เพราะไทยรักษา เอาชีวิตแหลกไว้ จึงได้มา เป็นพื้นฐานของท่านนะ ลูกหลานไทย เสียครั้งแรกออกมา จากแผ่นพัน
เขาเปลี่ยนชื่อเป็นปีนังจำได้ไหม นั่นแหละสิทธิ์จากควันทองสองเล่มไทยสองร้อยกว่าตารางไมล์ หลักฐานมี
ครั้งที่สองเสียซ้ำ ยังจำได้ เสียมลิดและทวายตะนาวปี สองพันสามร้อยสามสิบหก โชคไม่ดี เสียที่หกพันกว่า ตารางไมล์
ครั้งที่สามรัฐไตรมาสถูกตัดเงียนเขาเปลี่ยนเป็นอาเซียน ตั้งชื่อใหม่ สองพันสามร้อยหกสิบสามจะช้ำใจ เสียเนื้อที่เท่าไร
ไม่ปรากฏ
ในบทความ ที่สี่เปลี่ยนแคว้นเสียแสนหวี กินเนื้อที่ถึงเชียงตุง เนื้อกรุงสยามตั้งเก้าหมื่นตารางกิโล โถมันทำคนสร้างกรรมบัตรเดียวนี้ ก็ดีกัน
ครั้งที่ห้าเสียรัฐ เปลัก ถูกเขาผลักหกล้ม เฉือดคมควาน สองพันสามร้อยหกสิบเก้า สลาวลานต่างหยิบขวานขึ้นมาถือผู้ชื่อไทย ครั้งที่หกหกลม นั้นก้มหน้า เสีย ปันนา น้ำตาไหล หกหมื่นกว่าตารางกิโล โอ้โหไทยแทบขาดใจต่อสู้ ศัตรูมา
ครั้งที่เจ็ดเสียแคว้น แดนเขมรเกิดพิเรนเพราะฝรั่ง กำลังบ้า เที่ยวออกล่าเมืองขึ้น ยึดอาเสียอีกหนึ่งแสนกว่า ตารางกิโล
ครั้งที่แปดเสียแคว้น ดินแดนใหม่ ชื่อสิบสองจุไทย ก็ใหญ่โค แปดหมื่นกว่าที่กว้างตารางกิโล แทบร้องโหใจละเอีย ก็เสียได้
ครั้งที่เก้าเศร้าแสนแค้นไม่สิ้น เสียลุ่มน้ำสารวิน ด้านฝั่งซ้ายสิบสามหัวเมืองจำต้องเมา ให้เขาไป ไอ้ที่ทำช้ำใจ ไทยต้องจำ ครั้งที่สิบเรียบลำแม่น้ำโขง ถูกเขาโกงฝั่งซ้าย ไทยกันลำ ครั้งสิบเอ็ดเสียฝั่งขวา นั่งหน้าดำมันเจ็บจำฝังจำอยู่กลางใจ ครั้งสิบสองได้ละทศ แทบหมดท่า เสียมณฑลบูรพา จนได้เขาพาไปจากแหลมทองที่ของไทย สามหมื่นกว่าตารางไมล์ โดยประมาณครั้งสิบสามครั้งกัน ไซบุรี ในแผนที่มองเห็น เป็นหลักฐาน ไปถึงมาลิตติกรัฐ อารันกัน อีกห้าหมื่นโดยประมาณตารางไมล์
ครั้งสิบสี่เสียเขา พระวิหาร ปัจจุบันไทยเขมรท่านเห็นไหม จำไว้เถิดเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยไทยที่ทำช้ำใจ ไทยต้องจำมันลงเรือลำเดียว น้ำเชี่ยวจ มาช่วยกันคัดช่วยกันพายให้ถึงฝั่ง อย่าหันหลังหันหน้า ภาวะผวัง คนนั่งกลางอย่าเอาเท้าลาลงวาลิน ขวานทองเล่มท้ายที่ไทยวัง ให้ล้อมรอบทาง หมดทางนี้ ครั้งสิบห้าต่อไป ต้องไม่มี ใคร กดขี่ ข่มขู่ ขอสู้ ตาย หากสิ้นชาติสิ้นแผ่นดินสิ้นกษัตริย์ ก็เห็นชัดว่าคนไทยต้องตายสิ้น ศพคนไทยทับถมจมแผ่นดิน เลือดไหลลินอาบล่างตายอย่างไทย เราจะถอยต่อไปไม่ได้แล้ว เหลือเพียงแนวสุดท้ายปลายที่มัน ขวาเล่มนิดลิชกาบเคยฟาดฟัน และบือลั่นว่าไทยรักสามัคคี เขมรยับเวียดนามเยินเกินจะยั้ง ลาวก็พังไปแล้วเห็นไหมนี่ หากคนไทยยังประมาทชาติไทยลี พบกันที่กลางสมุทร เพราะสุดแผ่นดิน ขอเสียงสวดๆให้กับการแสดงชุดนี้ครับ สิบสี่ครั้งยังอะไร ในนามีป่าในนามีข้าวแผ่นดินของเรา อุดมสมบูรณ์ บ้านเมืองลาบคาบด้วยอานุภาพเพราะคุณรามคำแหงคำจุน ให้ชาติไทยรุ่งเรือง สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออา ข้าบาทบูชา พระสุพรรณกัลยาพระแม่องค์อา ย มเสียสละพลีกล้า และกษัตริย์ไทยมากู้ชาตินเรศวรประกาศไม่เป็นทาสใคร กรุงธนบุรี นามนี้ดังไปทั่วถิ่น สมเด็จพระเจ้าตากสิน ยิ่งใหญ่ป้องไทยทุกคน รวบรวมคนไทย ที่แตกพ่ายกลับมาอีกคน ย้ายเมืองหลวงมาอยู่กรุงธน ให้ไทยทุกคน มีที่ทำกิน ทุกๆพระองค์แห่งวงจักรี พระบารมี ล้นเกล้าเหล่าไทยทั้งชาติ ไทยรวมจิตใจ ที่กายถวายกษัตริย์ ชาวไทยขอ อภิวาท ประถมกษัตริย์แห่งวงจักรี
ประวัติศาสตร์ไทยจารึกไว้แน่นอนให้เสียดินแดนครั้งก่อนหัวใจร้าวร้อน ต้นตระกูลไทยที่มวยมาลายสิ้นสิ้น เลือดปู่เลือดยาไหลลินเพื่อรักษาแผ่นดินไทย แคว้นไทยใหญ่น้อย ต้องคอยเดือดร้อนลำเค็ญ ลูกไทยหลานไทยยากเข็ญ ไทยเราจะเห็นใจกัน ดื่มด่ำในใจ ยิ่งใหญ่ชาติบางระจันชักดาบเข็นฆ่าประจันฟาดฟันศัตรูสู้ตาย แค้นมันมากเหลือขนา จะขอเชือดบูชาผีปู่ผียาตายายให้ไทยคงอยู่ คู่ความเป็นไทย เพื่อให้ชาติไทย สืบสายเลือดไทย ชาติไทยจงเจริญประวัติศาสตร์ไทยจารึกไว้แน่นอนให้เสียดินแดนครั้งก่อนหัวใจร้าวร้อนทวิน ต้นตระกูลไทยที่มวยมาลายสิ้นสิ้นเลือดปลูเลือดยาไหลลินเพื่อรักษาแผ่นดินไทย แคว้นไทยใหญ่น้อย ต้องคอยเดือดร้อนลำเค็ญ ลูกไทยหลานไทยยากเข็ญ ไทยเราจะเห็นใจกัน ดื่มด่ำในใจ ยิ่งใหญ่ชาติบางระจันชักดาบเข็นฆ่าประจันฟาดฟันศัตรูสู้ตาย แค้นมันมากเหลือข นาจะขอเชิดบูชาผีปู่ผีย่าตายายให้ไทยคงอยู่ ผู้ความเป็นไทย เพื่อให้ชาติไทย สืบสายเลือดไทยชาติไทยจงเจริญ
ธงผืนที่หนึ่งในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประเทศไทยเรายังไม่มีธงชาติใช้ เราใช้ธงชาติของประเทศฮอลันดา ฝรั่งเศสเป็นชาติแรก ที่เดินทางติดต่อค้าขายด้วย เห็นดังนั้นจึงให้ไทยเปลี่ยนธงชาติเสียใหม่ สมเด็จพระนารายณ์มหาราช จึงสั่งให้นำผ้าสีแดง ชักสู่ยอดเสา ฝรั่งเศสจึงยิงปืนสลุดให้ ผ้าสีแดงจึงเป็นธงชาตินับแต่นั้นเป็นต้นมา ดังท่านจะได้ชมณบัดนี้
อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อน จิตใจอาวรณ์มาเล่าสู่กันฟัง อยุธยาแต่ก่อนนี้ยัง เป็นดังเมืองทองของพี่น้องเราคนไทย เดี๋ยวนี้พี่เป็นเมืองเก่า ชาวไทยแสนเศร้า ผู้กระศึกลุกลาน ชาวไทยทุกคนหัวใจร้าวราน ข้าศึกเผาผลาญแหลกลานวอดวาย
ธงผืนธงผืนที่สองธงผืนแรกใช้เรื่อยมาจนถึงรัชกาลที่หนึ่งแห่งราชวงศ์จักรี พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระองค์ทรงอยากให้ทุกคนได้ทราบว่าขณะนี้แผ่นดินได้เปลี่ยนเป็นราชวงศ์ปกครองแล้ว จึงมีรับสั่งให้นำกงจักรสีขาวติดให้กลางแผ่นผ้าสีแดง จึงเป็นธงผืนที่สองดังท่านจะได้ชมในบัดนี้
ต้นตระกูลไทยใจเหียมหารักษาดินแดนไทยไว้ให้ลูกหลานสืบไปทุกเสียแม้ชีวิตของท่าน เพื่อรักษาบ้านเมืองไว้ให้เรา ลุกขึ้นเถิดพี่น้องไทย อย่าให้ชีวิตสูญเปล่า รักชาติยิ่งชีพของเราเหมือนดังธงเผ่า ต้นตระกูลไทย
ธงผืนที่สามมาถึงรัชกาลที่สองพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ในสมัยพระองค์ทรงพบช้างเผือกถึงสามเชือก พระองค์ทรงคิดว่าช้างเผือกเป็นของคู่บ้านคู่เมือง จึงมีรับสั่งให้นำเชือกช้างเผือกสีขาวติดไว้ที่กลางกงจักรบนแผ่นผ้าสีแดง ดังท่านจะได้ชมณบัดนี้
นี่คือแหลมทอง
กับเมืองนองของเราเผ่าไทยไรนาเขียววิไลป่าชาไทยรักเอง
นาดำคุณธรรมพุทธธรรมน้อมนำบูชาที่องค์พระราชาวันชีวาฟ้าเบิกบานสุดสารานชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีแดนใจผ่านทิพย์ลูกหลานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันลาวีอย่าให้มีโพยภัยอธิปไตยของเราไทยไทยอย่าลุกราน
ธงผืนที่สี่มาถึงรัชกาลที่สี่พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระองค์ทรงคิดว่ากงจักรเปรียบเสมือนอาวุธมีความน่ากลัวจึงมีรับสั่งให้นำกงจักรออกเหลือเพียงช้างเผือกสีขาวบนแผ่นผ้าสีแดงดังท่านจะได้รับชมณบัดนี้
ไม่มีแผ่นดินไหน ที่เท่าแผ่นดินนี้แผ่นดินไทยไม่มีแผ่นดินไหน ที่ไทยมันสามัคคี รวมพลังกันสร้างความดีเท่าแผ่นดินนี้แผ่นดินไทย เพื่อประมุขถือวันชาติองอาจพระเกียรติเกิดไกลเป็นเบ้าหล่อหลอมน้ำใจในรวมน้ำใจรักษาแผ่นดิน ไม่มีแผ่นดินไหน ที่ใครจะไปทวินยอมตายเพื่อแผ่นดินโลกจะได้ยินนี้แผ่นดินไทย
ธงผืนที่ห้ามาถึงรัชกาลที่หกพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระองค์ทรงเสด็จเยี่ยมราษฎรมากบ่อยครั้ง ครั้งหนึ่งพระองค์เสด็จทางลุ่มแม่น้ำสแกกรังจังหวัดอุทัยธานีชาวบ้านเมื่อทราบว่าพระเจ้าอยู่หัวเสด็จจึงประดับธงชาติเพื่อถวายการต้อนรับมีชาวบ้านประดับธงชาติผิดโดยเท้าช้างชี้ฟ้าหลังลงดินพระองค์ทรงคิดว่าไม่เหมาะสมจึงทำสัญลักษณ์โดยทำฐานที่เท้าช้างและที่หลังช้างมีเครื่องทรงดังทุกท่านจะได้ชมณบัดนี้
พวกเรา เยาวชนสัมพันธ์ เรารักกัน สามัคคีเพื่อชาติรักษากษัตริย์ยิ่งที่ว่า มันศึกษาพัฒนาชาติไทย ไม่ทำชั่วไม่ขโมยยาเสพติด เราตั้งจิตทำความดีมีเหตุผล รวมพลังเสียสละอุทิศตน เยาวชนสัมพันธ์ขอสัญญา
ธงผืนที่หกในสมัยรัชกาลที่หกพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในสมัยของพระองค์มีศาสนาหลายศาสนาเข้ามาเผยแผ่เป็นจำนวนมากพระองค์ทรงคิดว่าศาสนาเปรียบเสมือนสีขาวสะอาดบริสุทธิ์พระองค์จึงมีรับสั่งให้นำสีขาวมาแทนช้างเป็นธงสองสีห้าริ้วคือแดงขาวแดงขาวและแดงดังดังทุกท่านจะได้รับชมณบัดนี้
หนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน คนเช่นนี้เป็นคนหนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน
มันคิดทำลายไม่มาเมาเยาวชนประชาชน ทำลายชาติชาติของเรา หนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน คนเช่นนี้เป็นคนหนักแผ่นดิน
ธงผืนที่เจ็ดในสมัยรัชกาลที่หกต้องเปลี่ยนแปลงธงใหม่อีกครั้งเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งไทยได้เข้าร่วมกับฝ่ายสัมพันธมิตรและได้รับชัยชนะและต้องส่งธงชาติเข้าร่วมเฉลิมฉลองพระองค์จึงใช้สีน้ำเงินซึ่งสีประจำพระองค์มาติดที่กลางผืนธงจึงเป็นธงสามสีห้าริ้วคือแดงขาวน้ำเงินขาวและแดงเป็นธงไตรรงค์ใช้มาจนทุกวันนี้
ไตรลงธงไทยปลิวสวัยสวยงามสง่า สีแดงคือชาติสีขาวศาสนา น้ำเงินหมายว่าพระมหากษัตริย์ไทยพระมหากษัตริย์ไทย
ไทยลงธงไทยปลิวสวัยสวยงามสง่า สีแดงคือชาติสีขาวศาสนา น้ำเงินหมายว่าพระมหากษัตริย์ไทยพระมหากษัตริย์ไทย
น้องๆเยาวชนที่รักครับ ขอให้น้องมองไปที่ บริเวณกลางสนามแห่งนี้ นี่แหละครับผู้กล้ามหาราช ที่สละเลือดเนื้อและชีวิตเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทยผืนนี้กับพวกเรา เราอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข และธงชาติไทย ที่มีประวัติความเป็นมายาวนาน ก่อนที่เราจะมีธงคืนธงไตรรงค์เชิญขึ้นเชิญลงทุกวันนี้ เราเปลี่ยนแปลงมาทั้งหมดทั้งหมด หกครั้ง จนได้ธงผืนที่เจ็ด ที่เราเรียกกันว่าธงไตรรงค์ ธงทุกผืน ที่ถูกเปลี่ยนแปลงนั้น มีสถาบันเดียวคือสถาบันพระมหากษัตริย์เท่านั้น และเพราะสถาบันพระมหากษัตริย์นี่เอง ทำให้เราชาวไทย อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข ไม่ต้องตกเป็นเมืองขึ้นของใคร จากอดีตจนถึงปัจจุบัน จนถึงราชวงศ์จักรี ที่ครองราชยาวนานมาจนถึง รัชกาลที่สิบ และชุดต่อไปนี้ เป็นชุดเทิดพระเกียรติและถวายพระพร แด่ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ เป็นบทเพลงเพลงนี้ผู้ร้อง ไม่ใช่สายันสัญญา เพราะสายันสัญญานั้นเสียชีวิตไปแล้ว แต่ผู้จะมาแทนที่สายันสัญญาเขาผู้นั้นคือสาคูไส้หมู ขอเสียงสวดๆเป็นกำลังใจให้กับสาคูหนะครับ ถ้าเสียงของสาคู ดีกับสายัน ก็ถือว่าเป็นพรสวรรค์ของสาคูนะครับ ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานมิ่งขวัญชาวไทย พระเจ้าอยู่หัวพระองค์ใหม่ คือศูนย์รวมใจของไทยทั่วลา พระจักรีวงศ์ มั่นคงคู่ไทยนานมา องค์พระสยามเทวา ปกปักรักษา ชั่วกาลนิรันดร์ พระไทยหมายมั่น สืบปณิธานพระราชบิดา ทศพิธราชธรรมนำนาเพื่อปวงประชาชาติไทยเหล่านั้น ทุกถิ่นทั่วไทย พระทรงห่วงใยทั่วกัน สยามมกุฎราชกุมารถวายสัตย์ปฏิญาณของลาโดยธรรม พระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ์ บดินทรเทพพยาวรางกูลเป็นบุญไทยลำ
เดี๋ยวผมจะไปกล่าว
รัชกาลที่สิบ
ไม่ต้อง
ประหนึ่งน้ำทิพย์
กล่าวเพราะเดี๋ยว
ผสมแสงธรรม
เดี๋ยวจะไปกล่าว
ขวานทองเมื่อมองแล้วงามทั้งขวานและดาม
พอ
ด้วยน้ำพระทัย
จะกล่าวไปก็เด็ก ไม่ต้องเสียง
ทรง พระเจริญผู้ช่างทองและของปวงชน
ให้ให้ฟังโกศลอย่างเดียว ไม่ไม่ต้องถ่ายผมก็ได้
เทวา
นะ
อารักษ์เบื้องบน
ผมบอกแล้วไม่ต้องถ่ายมา
ช่วยดลมนทิพย์มาให้
ลงไม่ต้องถ่ายนะ
ทะเลิงทวันระยะราชสมบัตินานไกล ปวงข้าถวายพรชัยขอให้พระองค์ ทรงพระ เจริญ ขอพระองค์ทรงพระเจริญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ครับ และจากนี้ไป ครับขอเรียนเชิญ ท่าน สารวัตรนะครับป้องกันปราบปราม ของสน.เตาปูนนะครับ พันตำรวจโท สุรจิตเปลี่ยนประเสริฐ ได้มานำน้องๆถวายสัตย์ปฏิญาณ เรียนเชิญครับผม